สวัสดีครับ วันนี้วสันต์ก็พามาที่สกาล่า เดล ซาสโซนะฮะ ก็คือเป็นบันไดหินที่ใช้หินนะครับผมสร้างเป็นทางเดินสำหรับการเดินชมในบริเวณป่าแถวๆนี้นะฮะ มีจำนวนทั้งหมดก็คือ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ขั้นนะครับผม ถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยววสันต์จะพาไปดูแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงก็หลังจากที่เดินผ่านจากจุดที่จอดรถนะฮะมาได้ประมาณสักสิบนาทีเนี่ยก็จะมาเจอธารน้ำเล็กๆที่ไหลลงมาจากหน้าผานะครับผม อันนี้เนี่ยได้ยินเสียงชัดเจนเลยเนาะ แล้วก็น้ำตรงนี้เนี่ยสะอาดนะฮะสามารถดื่มได้เพราะว่าเป็นน้ำที่ผ่านจากช่องหินแล้วก็บริเวณนี้เนี่ยเป็นป่าที่ยังอุดมสมบูรณ์แล้วก็ไม่มีใครมารบกวนเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำเนี่ยสะอาดแล้วก็ดื่มได้แน่นอนโอเค ถ้างั้นก็เดี๋ยวไปกันต่อเลยนะครับจากเส้นทางที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ก็จะสังเกตเห็นได้เลยเนาะว่าตามทางเดินเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเดินได้สะดวกสบายนะครับผม แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยก็มีฝนตกบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหินหรือว่าพวกกรวดตามทางเดินเนี่ยมันก็จะมีความลื่นเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินเหมือนกันนะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่เป็นหินแล้วก็มีความชันด้วยเหมือนกันนะครับ วันนี้เนี่ยวสันต์ก็ใช้ GoPro สำหรับการถ่ายทำทั้งหมดเลย เพราะว่าค่อนข้างจะสะดวกที่สุดนะครับผมสำหรับการเดินในวันนี้นั่นเอง เอาล่ะครับผมพอเดินผ่านมาได้สักระยะหนึ่งเนี่ยก็จะสังเกตเห็นได้เลยเนาะว่าจะมีต้นเฟิร์นข้าหลวงแล้วก็มีพวกมอสสีเขียวขึ้นตามโขดหินแล้วก็ตามข้างทางที่วสันต์ได้เดินผ่านมานั่นเองนะฮะก็บ่งบอกได้ถึงความชื้นแล้วก็ความลื่นของหินแล้วก็ทางเดินเหมือนกันนะครับผม แน่นอนนะครับหลังจากที่เดินมาเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นพวกไม้แกะสลักที่เป็นสัญลักษณ์ของ คนแคระหรือว่าตัวโยมนั่นเองคือในภาษาอิตาลีเนี่ยจะเรียกว่าโยมเม่นะฮะก็คือหมายถึงพวกกลุ่มคนแคระตามตำนานในนิทานของทางยุโรปที่เราเคยได้ยินกันนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเห็นได้เลยนะฮะว่าทางเดินทั้งหมดเนี่ยก็จะทำจากหิน แล้วก็ เดินขึ้นไปสู่ยอดเขานะครับผมสำหรับประวัติการทำเส้นทางนี้เนี่ยเมื่อครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะใช้เป็นเส้นทางในการลำเลียงไม้ที่จะใช้ในการสร้างเรือที่เมืองเวนิสหรือเวเนเซียนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยก็ตอนนี้เนี่ยก็ได้ปรับเป็นสำหรับทางเดินป่าสำหรับชม บรรยากาศแล้วก็มาระลึกถึงความหลังว่าคนในยุคสมัยก่อนเนี่ยมีความพยายามแล้วก็ <laughs> มีความตั้งใจมุ่งมั่นขนาดไหนนะครับผมในการทำงานของเขาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนาะสำหรับการใช้หินมาก่อมาเรียงแล้วก็มาทำเป็นทางเดินขึ้นมาถึง สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ขั้นกว่าที่ไปถึงจุดยอดของภูเขานั่นเองนะครับ และแล้ววันนี้วสันต์ก็ทำสำเร็จนะครับผมสำหรับการเดินขึ้นบันไดมาถึง สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ขั้นก็นับว่าเป็นประสบการณ์ดีๆแล้วก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวนั่นเองนะครับผม